สวัสดีค่ะครูหยาเนตรพิเคราะห์อ่อนสาค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิวทิพรัตน์โคล่ำค่ะ
วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคนได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะ โดยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณมิว
ค่ะกิจกรรมของโรงเรียนเราในวันนี้นะคะ มีการลงนามถวายพระพร พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนของเราค่ะ
ควรคู่ขวัญราชัน
ค่ะและนอกจากนี้นะคะโรงเรียนของเรายังมีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะคุณหยาอ่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณหยา
ค่ะ มีกิจกรรมการระบายสี วาดภาพระบายสี แต่งกลอนและร้องเพลงค่ะ
ค่ะเสร็จจากกิจกรรมนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาถวายแด่พระพันปีหลวงกันค่ะคุณหยา
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปปล่อยปลากันนะคะทุกคนในเนื่องวันแม่นะคะ
เราจะมาปล่อยปลาที่สระโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคนกันค่ะ เราไปดู
องค์พระราชินีศรีลาลังเมตตา ประทานแด่ชนทุกชั้น จะจนหรือมี ใช่ศักดิ์ศรีต่างกัน ด้วยพระทัยตั้งมั่นเหมือนดังมารดอน องค์ราชินี นั้นเป็นสีแห่งลา พระจริยา งดงามเมื่อสโมสร เป็นขัตติยะ เป็นมิ่งขวัญนิกร
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันแม่แห่งชาติโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคนค่ะ
ค่ะคอยติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย